ขอนำเสนอวันนี้ปลานิลทอดน้ำปลาครับ สวัสดีครับ ลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทานแล้วก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนะครับ ปลานิลเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยแล้วก็ทานกันบ่อยจนคิดว่าเป็นปลาที่มีพื้นเพดั้งเดิมมาจากเมืองไทยนะครับแต่จริงๆแล้วปลานิลเนี่ยเป็นปลาที่ส่งมาจากต่างประเทศเลยทีเดียวเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวสักครู่มาเล่าให้ฟังครับ กว่า 50 ปีมาแล้วนะครับที่ปลานิลตัวแรกเดินทางจากญี่ปุ่นมาจนถึงประเทศไทยครับปีนั้นปี 2508 ครับสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะซึ่งสมัยนั้นยังดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่นได้น้อมถวายปลาน้ำจืดตระกูลนิลโลติก้าครับให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราซึ่งในสมัยนั้นได้ถูกส่งมาจำนวน 50 ตัวหรือ 25 คู่นั่นเองนะครับแต่ระหว่างเดินทางจากญี่ปุ่นมาจนถึงประเทศไทยก็เหลือปลานิลโลติก้าที่ว่านี้รอดชีวิตเพียง 10 ตัวเท่านั้นเองนะครับเมื่อปลานิลโลติก้าเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ทรงมีรับสั่งให้ขุดบ่อปลาขึ้นในสวนจิตรลดาเพื่อเป็นการศึกษาและเพาะพันธุ์ปลาชนิดนี้ครับและจากพันธุ์ปลาที่เหลืออยู่เพียง 10 ตัวก็สามารถขยายพันธุ์ขึ้นถึง 10,000 ตัวภายใต้โครงการส่วนพระองค์นะครับและสามารถส่งต่อให้กับกรมประมงเพื่อไปขยายพันธุ์และส่งต่อให้กับประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งพระองค์ก็ได้พระราชทานชื่อเป็นภาษาไทยให้ใหม่เพื่อให้สั้นและจดจำง่ายนะครับจากนิลโลติก้าก็กลายเป็นปลานิลปลาเศรษฐกิจของไทยในทุกวันนี้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำเมนูที่เกี่ยวกับปลานิลกันดีกว่านะครับขอนำเสนอวันนี้ปลานิลทอดน้ำปลาครับสำหรับปลานิลทอดน้ำปลาในวันนี้ขออนุญาตมียำมะม่วงตามมาด้วยแล้วกันนะครับเป็นเครื่องเคียงเพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับปลานิลนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันก่อนเลยว่าปลานิลทอดน้ำปลามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบของปลานิลทอดน้ำปลานะครับแน่ๆเลยก็ต้องมีปลานิลครับ นี่ก็เป็นปลานิลที่ได้มาจากตลาดนะครับซึ่งแม่ค้าก็จัดการเตรียมปลานิลให้เราเรียบร้อยแล้วทั้งคว้านไส้ขอดเกล็ดแล้วก็ถอดหัวออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากปลานิลก็จะต้องมีอีก2อย่างครับก็คือ น้ำตาลและก็น้ำปลานะครับเพื่อที่จะมาหมักปลาในช่วงแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปทอดโดยที่จะมีการชุบ แป้งทอดนะครับชุบแป้งทอดกรอบด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นยำมะม่วงนะครับที่แน่ๆเลยก็ต้องมีมะม่วงครับ เจนมะม่วงดิบนะครับซอยออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะครับ และในส่วนยำมะม่วงที่จะทำให้เป็นรสชาตินะครับก็ต้องมีส่วนประกอบของสิ่งเหล่านี้ครับพริกขี้หนูสวนนะครับ หอมแดงซอย น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาล และถั่วลิสงครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราก็จะมาสำรวมกันนะครับเพื่อทำเป็นยำมะม่วงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเรามาเตรียมเรื่องทอดปลากันก่อนดีกว่านะครับ สำหรับการเตรียมปลานะครับเพื่อให้ง่ายกับการทอดและเพื่อให้สุกได้ทั่วถึงนะครับเราอยากจะเอาปลามาแล้วก็จะแร่เป็นชิ้นๆก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับเมื่อเราจัดการแร่ปลากันจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จัดการหมักปลาก่อนที่จะไปทอดนะครับเราจะหมักด้วยน้ำปลาและน้ำตาลนะครับ น้ำปลาผมใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะครับครึ่งถ้วยตวง ส่วนน้ำตาลก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ คนพอประมาณนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาจัดการหมักปลากันครับเอาปลาที่เป็นชิ้นๆมาลงไปก่อนเลยครับ และหลังจากนั้นเอาส่วนก้างปลาที่เหลือนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังรอหมักปลาอยู่นะครับเราก็มาทำยำมะม่วงกันก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเมื่อปลาทอดสุกเรียบร้อยแล้วมันจะได้พร้อมทานกับยำมะม่วงได้เลยนะครับสำหรับยำมะม่วงนะครับก็ไม่มีอะไรยากเลยครับองค์ประกอบต่างๆที่บอกไปแล้วจับทั้งหมดมารวมกันครับอยู่ในถ้วยถ้วยเดียวแล้วเราก็จะได้ยำมะม่วงออกมานะครับเริ่มต้นกันที่น้ำมะนาวครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็พริก ขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็หอมแดง ก็ปรุงรสกันตามชอบใจนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะหน่อยใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเยอะหน่อยนะครับใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ละคน ใครชอบแบบไหนก็ปรุงกันไปนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเดี๋ยวพอเราพร้อมแล้วเราก็ค่อยเอามา ราดไปกับมะม่วงที่เราซอยไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาที่ปลากันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทอดปลานะครับเราก็ต้องเตรียมปลาเอาปลามาชุบกับแป้งทอดกรอบก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราไปลงทอดแล้วปลาจะได้กรอบอร่อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดการเอาปลาแต่ละชิ้นมาคลุกในแป้งครับ ผมก็เอาแป้งโรยอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเราไปตั้งกระทะกันก่อนครับ เมื่อกี้ลองโยนชิ้นปลาเล็กๆลงไปนะครับก็เห็นว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทอดตรงตัวก้างปลาก่อนเลยนะครับ ผมทอดตัวก้างปลาก่อนเพราะว่าตัวปลาค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะจะใช้เวลานานนิดนึงเพื่อว่าเวลาทอดเสร็จแล้วและทอดเนื้อปลาที่ทอดเสร็จใหม่ๆก็จะได้ยังกรอบอยู่นะครับเมื่อเราดูเนื้อปลาจนรู้สึกว่าเหลืองดีพอแล้วนะครับเราก็ยกปลาออกมานะครับจากที่ในกระทะแล้วก็มาพักไว้ข้างนอกนะครับเพื่อให้มันหยดน้ำมันแล้วเดี๋ยวมันจะสีมันจะค่อยๆเหลืองขึ้นอีกนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เนื้อปลาเริ่มเหลืองกรอบขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะได้เวลาเอาออกจากกระทะนะครับ โอเคนะครับปลาทั้งหลายก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาเอามาจัดจานกันนะครับ โอเคนะครับเมื่อจัดเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โรยกระเทียมเจียวสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปจัดการเรื่องยำมะม่วงกันครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลานิลทอดน้ำปลาครับปลานิลปลาเศรษฐกิจของไทยคุ้นเคยมากว่า50 ปีแล้วนะครับก็ลองทำกันดูง่ายๆเช่นกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณปอเจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่และ Aqua Shop นะครับที่นำสาระดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีกันทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ